โครงการนี้เป็นจุดเริ่มต้นจากการประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ค่ะ
เมื่อเดือนก่อนนะครับ ทาง คณะกรรมการโดยท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็ เสนอว่าน่าจะมีการนำหน่วยบริการคือร้านยาเนี่ยเข้ามาร่วมบริการในการที่จะช่วยดูแลผู้ป่วยโควิด
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราใช้ร้านยาส่วนใหญ่เป็นหน่วยที่แจก เอ ที เค ให้กับผู้คุมผู้ป่วยประชาชนกลุ่มเสี่ยง
ค่ะ
ก็เลยสปช.ก็มา ร่วมกับสภาเภสัชกรรมนะครับในการที่จะนำร้านยาที่มีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยเข้ามาเป็นหน่วยบริการให้บริการที่เรียกว่าเจอแจกจบเช่นเดียวกัน
ค่ะ ก็คือ
หากท่านพบว่าบวกท่านก็ไปขอรับยาแล้วก็การดูแลจากร้านยาได้ไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลอย่างเดียวนะครับ
อืม แล้วการประเมินอาการล่ะคะ หมายถึงว่าใครที่จะไปรับยาได้เนี่ย การประเมินอาการเราต้อง หนึ่งสามสามศูนย์ ให้ช่วยประเมินอาการก่อนไปรับยาไหม หรือว่าพุ่งตรงไปร้าน
จริงๆจริงจริงๆพุ่งตรงไปร้านเลยก็ได้นะครับแต่ท่านไม่เป็นกลุ่มเสี่ยงคำว่ากลุ่มเสี่ยงก็คือตอนนี้ถ้าท่านติดตามข่าวเดี๋ยวเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะเน้นกลุ่มเสี่ยงที่ชื่อว่าหกศูนย์แปดคืออายุมากกว่าหกสิบมีโรคประจำตัวเบาหวานความดันโรคหัวใจโรคไตโรคตับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นคนอ้วนน้ำหนักเกินเก้าสิบกิโล หรือเป็นคนท้องต่างๆเหล่านี้เป็นกลุ่มเสี่ยง
ค่ะ
แต่ถ้าท่านไม่ใช่กลุ่มนี้เนี่ยจริงๆท่านหากพบเป็นบวกเช่นตรวจ เอ ที เค ด้วยตนเองขึ้นสองขีดเนี่ยท่านสามารถไปขอรับยา ที่ร้านยาได้เลยตามที่อยู่ ร้านยาที่อยู่ในโครงการเรานะครับซึ่งขณะนี้มีประมาณเจ็ดร้อยแห่งทั่วประเทศ
ค่ะ
ซึ่งท่านสามารถดูรายชื่อได้ในเว็บไซต์เรานะครับหรือไม่ก็เข้าไปในโปรแกรมแอปแอปพลิเคชันเป๋าตังเข้าไปในที่กระเป๋าสุขภาพเนี่ยก็จะมีชื่อปรากฏให้ดูว่าร้านไหนหรือท่านสังเกตหน้าร้านก็ได้นะครับก็จะมีป้ายติดว่าร้านยาชุมชนอบอุ่นร่วมกับสวชอะไรต่างๆนี้ท่านก็เข้าไปขอรับบริการได้เลยครับ
อ๋อ ค่ะ ทีนี้คนที่จะเข้าไปได้เนี่ย เป็นผู้ที่ใช้สิทธิ์อะไรบ้างที่ใช้บริการนี้ได้คะ
หลักๆตอนนี้ก็คือสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหลักนะครับ
อ๋อ ก็คือข้าราชการ บัตรทอง อ่ะ พูดง่ายๆ ใช่ไหมคะ
อ่าถูกต้องครับถูกต้องซึ่งทั้งทั้งสองส่วนนี้ก็จะเป็นประมาณสักอ่าห้าห้าสิบกว่าล้านคนทั่วประเทศครับผม
อืม ทีนี้ประกันสังคมเนี่ยมีคุณผู้ฟังก็ถามมาแล้วสิทธิประกันสังคมสามารถร่วมโครงการนี้ด้วยได้หรือเปล่าคะ
เอ่อต้องต้องเดี๋ยวต้องรอทางคณะกรรมการอีกนิดหนึ่งนะครับเข้าใจว่าท่านมีกระบวนการในการที่ต้องไปผ่านคณะกรรมการประกันสังคมนิดหนึ่ง
ค่ะ อื ม
จริงๆแต่เราทำโครงการพวกนี้ทุกๆระบบเนี่ยคุยพร้อมกันอยู่แล้วแต่เนื่องจากแต่ละหน่วยเนี่ยท่านมีกลไกของท่านท่านก็ต้องไปผ่านกระบวนการสักนิดหนึ่งเดี๋ยวถ้าผ่านแล้วยังไงก็อาจจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือว่า เอ่อ ตอนนี้มีอยู่สิทธิ์บัตรทองสิทธิ์ข้าราชการ เห็นว่ามีสิทธิ์พนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยใช่ไหม
อ๋อได้ครับอันนั้นได้ใช่ครับเพราะนั้นจะเหมือนกับสิทธิสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลข้าราชการตอนนี้เข้าใจว่าติดตรงเรื่องประกันสังคมอยู่นิดนึงซึ่งท่านอาจจะมีทางกระบวนการทางธุรการอีกหน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ เอาไว้เอาไว้
แต่โดยหลักการเนี่ยสามารถทำให้บริการได้ทุกสิทธิ์นะครับ
ค่ะ ก็คือหลักๆ คือถ้าเป็นมีอาการปุ๊บ ไปร้านขายยาให้เขาช่วยประเมิน แล้วก็รับยามาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับส่วนหนึ่งเนี่ยจะต้องเรียนว่าประชาชนส่วนหนึ่งท่านจะไปขอรับ ชุดตรวจ เอ ที เค ที่ร้านยาอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งเมื่อรับตรวจตรวจแล้วเป็นบวกเนี่ยท่านก็จะต้องบันทึกผลเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังร้านยาเนี่ยก็จะรู้ว่าท่านเป็นบวกแล้วท่านก็ขอรับบริการต่อร้านยาเดิมนั่นเลยครับได้เลยครับว่าจะขอรับยาต่อเนื่องเลย ทางร้านยาก็จะจัดเตรียมยาไว้ให้ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการนัดแนะให้มารับยาที่ร้านยาหรือว่ามีการส่งยาไปที่บ้านก็เป็นไปได้นะครับร้านยาก็จะมีความเตรียมความพร้อมหรืออาจจะให้ญาติมารับแทนทั้งหมดเนี่ยคือถ้าท่านเข้าระบบเป๋าตังตั้งแต่ตอนขอชุดตรวจแล้วเนี่ยก็สามารถรับบริการต่อเนื่องได้เลยแต่หากท่านไม่ได้รับชุดเป๋าชุด
อืม
เอ ที เค จากร้านยาท่านก็ยังเดินเข้าไป แจ้งกับร้านยาได้ว่าท่านมีผลบวกนะครับโดยพกบัตรประชาชนไปด้วยนะครับเขาจะได้บันทึกท่านเป็นอย่างไรประโยชน์ตรงนี้ก็คือจะได้บันทึกว่าท่านได้ป่วยวันวันไหนได้รับยาเมื่อไหร่อย่างไรเพื่อประโยชน์ในการติดตามเพราะว่าอีกสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยร้านยาก็ต้องติดตามอาการผู้ป่วยด้วยถ้าหากมีอาการเปลี่ยนแปลงยังไงก็ต้องนำเข้าระบบการรักษาพยาบาลต่อไปครับผม
อืม ค่ะ